โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ ISU นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลด Garena นะครับ เพื่อเล่นเกม FC Online นะครับสำหรับมือใหม่ Beginner เพิ่งเริ่มเล่นเลยนะครับ สมัคร ID นะครับ วิธีรับนักเตะไทยนะครับ สุดโหดนะ หรือว่าจะเป็นการทำทีมนะ เราจะเริ่มมาตั้งแต่แรกเลยครับ อ่ะ เรามาก็อย่างง่ายๆเลยครับ Garena ครับผมอยากจะเล่นฟีฟ่าต้องสมัคร ID ก่อนนะครับ ก็ใส่ตามนี้เลยครับ อยากตั้งอะไรก็ตั้งไปเลยนะครับ เลือกเซิร์ฟเป็นสิงคโปร์นะครับผม แล้วก็อย่าลืมโหลดแอป Garena นะครับ โหลดแอป Garena ลงคอมมาด้วยนะครับ พอโหลดเข้ามาปุ๊บติดตั้งฟีฟ่าให้เรียบร้อยนะครับผม ส่วนเมลที่เราสมัครมาก็ใส่ไปในนี้ได้เลยนะครับผมกดล็อกอินเข้าไปเลย โอเคครับ พอเราล็อกอินเข้ามาใช่ไหมครับ ก็กดที่ FC Online เลยครับ ถ้ายังไม่ติดตั้งก็ติดตั้งเลยนะครับ ส่วนใครที่ติดตั้งเสร็จแล้วก็กดคำว่าเล่นเข้าไปได้เลยครับผม แล้วก็รอมาโหลดสักครู่นะครับ นี่ก็จะมีหน้าโหลดแบบเท่ๆเฟี้ยวๆแบบนี้เลยนะครับ และก็รหัสผ่านนะครับ มันจะให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ ครั้งแรกที่เราเข้านะครับ เราก็ตั้งเอาที่เราจำได้ไปเนาะ ผมก็อาจตั้งเป็น แล้วก็อันนี้เป็นรหัสกันลืมนะครับผม เอาที่คุณคิดว่าคุณจำได้แน่ๆนักฟุตบอลที่ชื่นชอบ ผมก็ยังอย่างผมก็ CR7 ครับ ไปครับ สร้างคลับครับ ใส่ชื่อทีมก่อนเลยนะครับ เราจะเล่นทีมลง เราจะชื่อทีมว่าอะไรนะครับผมก็ขอเป็น ขอตั้งชื่อว่า ISO ISCO นะครับผมชอบชื่อนี้เป็นพิเศษนะครับผม อันดับแรกเราก็มาสร้างสโมสรก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทางขวานะ ทางขวาคือแฟนตาซีทีมก็คือทีมที่เราเอาไว้ลง rank เล่น rank นะครับ อันนี้คือแบบทีมแบบว่าดั้งเดิมของติด ID เรามาเลยนะครับ เลือกทีมที่ชอบนะครับ ส่วนผมชอบมาดริดครับ ไปมาดริดยังไม่ต้องลังเลนะครับผมเรียบร้อยมันก็จะให้ตัวเรามาเรียบร้อยแล้วทีนี้อันดับแรกมันก็จะให้เราฝึกซ้อมก่อนครับ มันจะให้เราซ้อมก่อนนะครับ ก็ซ้อมตามมันที่มันบอกไปนะครับ ไม่ยากครับ ซ้อมตามที่มันบอกไป เรียบร้อยครับ พอเราผ่านฝึกทั้งหมดมานะครับ แล้วก็จะเข้ามาที่แฟนตาซีได้แล้วนะครับผมเราจะสามารถเลือกทีมแฟนตาซีได้แล้วนะ อันนี้คือทีมสโมสรนะครับ แต่ที่เราจะเล่นคือแฟนตาซีนะครับผม พอเรากดเข้าแฟนตาซีมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะให้นักเตะเรามานะครับ เพราะว่าเราเลือกมัดลงมาดริดไว้นะครับผม แต่จุดไฮไลท์สำคัญนะครับ วิธีรับนักเตะไทยบวก8นะครับท่านผู้ชมบวก8นี่แบกทีมเราได้สัสๆเลยนะครับ มาที่นี่ครับกด challenge นะครับ มันจะขึ้นมาที่ Battle Pass นะครับ หน้าแรกของchallenge เลยนะครับผมจะเป็นคำว่า Battle Pass ตรงนี้เนาะนี่ครับ มาที่ Battle Pass ตรงนี้นะครับผม อันนี้เป็นเดือน September นะครับ ไปที่ New User ครับ อันนี้คือจะแจกของเยอะมากสำหรับเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ quest คืออะไรครับ ก็ทำตามที่มันบอกเลยครับ มูลค่าทีมเกินเท่านี้นะครับ ได้ quest ไปนะครับ 1 ขั้นตอน 2 ขั้นตอน เปิดแพ็คนักเตะได้นี้ ชนะ ranking ได้นี้ มีนักเตะค้านี้ได้นี้ ซื้อนักเตะได้นี้ ชนะ 1 เกมได้นี้นะครับ ก็เก็บไปเลยครับ มันได้ตัวดีเยอะมากครับ ได้ตัวดีเยอะมากเลยทุกคนบอกเลยนะครับ อันนี้ต้องควรทำนะ beginner ส่วนรับนักเตะบวก8ครับ มิเคลสันครับผม มารับตรงนี้นะครับ เป็นเล่นพาธรรมดาครับ รับยังไงครับพี่ แค่คุณทำ quest นะครับ ให้ขึ้นเนี่ย อันใดอันหนึ่งก็ได้แล้วครับ แค่ quest เดียวก็ได้แล้วครับ quest เดียวก็เสร็จแล้ว แล้วมาที่ special นะครับ มันจะมีพวกแพ็คสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เพียบเลยนะครับโหแพ็คผู้เล่นใหม่นี่ ผู้เล่นเก่านี่ยังอิจฉานะบอกตรงนะ อิจฉานะครับ นี่นะครับ แพ็คสำหรับผู้เล่นใหม่เช่าลิเวอร์พูล30 วันนะครับ คุณชอบทีมไหนก็จัดไปเลยครับ ผมชอบมาดริดใช่ไหมนี่ ใช้แค่1เหรียญนะครับ คุณซื้อแพ็คนี้ไปปุ๊บ คุณสามารถได้ทีมแบบเทพๆของทีมที่คุณชอบไปนะ อาจจะเป็นพวกบวก5หรือเปล่าครับไม่แน่ใจนี่ไง บวก 5 หมดเลยนะครับผมเอาเข้าทีมเลยครับนี่ครับเราก็ย้ายเข้าทีมให้หมดเลยเห็นไหม นี่กดย้ายให้หมดเลยกดย้ายให้หมดเลย ยืนตรงนี้อ่ะประมาณนี้นะครับเอาไว้ได้ยืนกลางรับแทนนะครับประมาณนี้เราก็จะทีมเราก็สามารถเล่นได้แล้วครับทีนี้ผมจะเลือกเป็นทำ quest 11นะครับผมเป็น arcade นะครับก็คือชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันนะครับ11 arcade และตอนนี้ฟีฟ่านะครับได้เปลี่ยนการ์ดใหม่นะครับหน้ารอโหลดอย่างนี้นะครับสวยมากนะครับเป็นแพ็กการ์ดเหมือน FC เหมือนFC 24เลยนะครับ มิลิเตาแย่งได้ครับเบ้งโรดิโก้ยังไงโรดิโก้สับลงมาล่างส่งขึ้นบนโมดิจบแต่ล้ำหน้าครับโอ้โหเสียดายครับลูกนี้ล่างให้โรดิโก้ครับโรดิโก้แซกหลบมารอบนี้ครับแล้วยังไงครับโรดิโก้จบสกอร์ครับผมยิงเลียดไปกูตัวนะครับใครที่เล่นมาดริดนะครับดูเลยนะครับว่ากูตัวเนี่ยเหนียวมากๆนะครับเป็นโกลที่คุณควรจะมีเลยถ้าคุณเล่น full เชลซีหรือ full มาดริดนะครับต้องมีเลยนะครับวิล่างวิ่งแล้ว มิลิเตาวิ่งมาทำไมครับเนี่ยกองหลัง เปิดหน่อยดิโอ้โหกองหลังเปิดได้เฉยครับงง <laughs> พอจบแล้วก็มาที่ challenge เหมือนเดิมครับผมไปที่ standard นะครับเรียบร้อยครับเราสามารถรับ นักเตะไทยบวก8ไปใช้ได้แล้วนะครับ14วันนะครับผมกดรับไปเลยครับผมเป็นมิเคลสันนะครับบวก8นะครับบอกเลยนะว่าโหดมากๆนะครับตัวนี้กองหลังนะครับที่โคตรจะเวตึงเวโหดนะครับเปิดเลยครับผมเปิดแพ็คเลย โอ้โหมีไฟนะครับคือเวลาเราเปิดเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะอลังการแบบนี้นะทุกคนการ์ดใน FC ONLINE นะครับ เรียบร้อยครับ120ดูมูลค่าสิครับ 5,000 ล้านล้านนะท่านผู้ชมโอ้โหเป็นแบ็คนะครับเป็นแบ็คมิเกลสันนะครับบอกเลยวิ่งโคตรไวครับแล้วผมเปลี่ยนใจแล้วผมว่าจะเอามิเกลสันไปเล่นแบ็คดีกว่านะครับเพราะว่ามีพลังแฝงเปิดบอลนะผมว่าน่าจะโกงนะครับพลังแฝงเปิดบอลของมิเกลสันเนี่ยเดี๋ยวลองเอาไปเล่นแบ็คดูนะครับมา rank เลยครับผมแมตช์แรก rank ของเรา เจอกับเชลซีครับผมเจอ full เชลซีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเอาจบเอาตึงจบโลนะครับอุ้ย full เชลซีนะครับผมเป็นแต่เป็นตัวถาวรนะครับดูพลังเปิดบอลของอุ้ยเอ้ามาถึงแล้วได้บอลเลยครับผมวินีครับไปฉกมาได้ มาที่โรดิโก้ครับโรดิโก้มาให้วินีครับแล้ววินีเห็นทั้งบนครับโมดิซัดเลยครับผม1 นาที 59 วิครับโอ้โห ฟอร์มร้อนแรงกันจัดครับมาดริดทีมนี้นะครับนาโชรับหน้าให้หน่อยลาโชบอกรับหน้าให้แล้ววีนีปั่นไปเลยครับผมโค้งเรียบร้อยครับผมโอ้โห ผมบอกเลยว่าคุณเล่นเกมนี้ไปนะคุณจะมีความสุขกับการ ตีบวกนักเตะให้เป็นบวก5บวก8นะครับแล้วเก็บไว้ในทีมมีการ์ดสวยๆนะครับแค่นี้ก็มีความสุขแล้วทุกคน เล่น rank นี่เหมือนแบบว่าใครเครียดแบบว่าชิลนะครับแต่ความสุขส่วนตัวนี่คือการตีบวกการเก็บนักเตะเลยนะครับผมทีมที่เราชอบทีมที่เรารักอย่างเงี้ยนักเตะที่เราชอบ เปิดไปครับช็อตนี้มงครับโอ้โหชนเสา ลงล่างครับ ลงบนครับลงบนอีกทีครับแล้วโรดิโก้ซัดไก่ดูสักครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โห ตัวแบกจริงนะครับโรดิโก้ที่เก่งมากนะครับในเกมเนี่ยผม มิเกลสันมาแล้วครับมิเกลสันจะเปิดบอลนะครับดูนะครับ คาเปิดบอล มันก็โอ้โหโรดิโก้ยิงอะไรอะ แล้วเปิดไปครับโอ้โหตรงๆ3ตัวโอ้ยโคเซลูครับเปิดอย่างดีครับแต่ยิงอย่างไหนครับนั่นเอาได้ทุ่มแทนนะครับแล้วมิเกลสันเปิดเลยครับเปิดไวแล้ววินีลักไก่โอ้โหไม่ทันตึงเกินอะสลับไปมาตอนแรกชนะ 6-0 มันใครมันจะเล่นกับ ISU วะเนี่ยแล้วมาครับเรียบร้อยหมดเวลาครับผมนี่ครับได้รับเราจะ level up แล้วเห็นไหมเราเล่นตาหนึ่งเราก็ level up แล้วก็จะได้รางวัลผู้จัดการมาเยอะแล้วก็ได้ CP นี่ครับ CP นี้เอาไว้ทำอะไรครับเอาไว้อัพโค้ชนะครับโค้ชฝึกฝนนะครับผมเราเก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเริ่มเล่นเกมFC ออนไลน์นะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับและสนุกมากๆด้วยนะครับอยากให้ทุกคนไปลองตามกันเยอะๆนะครับนักเตะไทยก็มีแจกกันปุ้งป้างปุ้งป้างนะครับแต่อาจจะมีเข้ามาอีกก็เป็นได้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ลิงก์หาไม่เจอเดี๋ยวผมแปะลิงก์ Garena แล้วก็สมัครหรือว่าลิงก์เกมไว้ให้ใต้ description นะครับเจอกันภายในภาคหน้าขอให้สนุกกับเกม FC ออนไลน์ครับบ๊ายบาย